โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมมิสกิมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ V นะครับ ไม่ใช่ จี ที เอ V ดิ จี ที เอ San Andreas นะครับ วันนี้จะมาแว้นกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่รถก่อนนะครับ ยกล้อ ยกล้อเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมรีบก่อนนะรีบ อืม โอ้ ไปแล้วครับ ไปป่วนเมืองกันเลยครับ อืม ป่วนเมือง อยู่ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยิงคนเลยครับ อุ้ยเงิน หมดติดคดีแล้ว ไปแล้ว ฆ่ามันให้หมด โอ้ย เป็นอะไรเนี่ย ยิงครับ ยิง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  มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ยิงให้หมด ครับ ก็ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวผม จะกดมัน เดี๋ยวผมจะกดอยู่นะ รอก่อนนะ แว้นไปแล้ว เฮ้ย นี่มันรถตำรวจนี่ นะครับ แล้วครับ คันนี้ไม่เท่ต้องรถ เค อาร์ ร้อยห้าสิบครับ ไปแล้วครับ ทำไมแหลกๆครับ ว่าผมอัดวิดีโออยู่นะครับ ก็เลยแหลกๆ โอ้ย ตกทะเล โอ้ย ตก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  เออ ตก จะขึ้นยังไงเลยนี่ นะครับ จะขึ้นยังไงอะทีนี้ นะครับเดี๋ยวผมเออก็ตัดคลิปไปตอนที่ผมขึ้นบนน้ำนะ ก็โอเคครับ ผมก็ได้ เอ่อขึ้นมาจากบนนั้นแล้ว ข้ามันข้ามัน ทำไรรุ่นเลยครับ เกาแล้วเกาแล้วเกาแล้ว เฮ้ยนั่นแดดครับ โอ้ อ้าวแดดหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อผมเอา เอฟ เอส ก็ได้ครับ ลุกออกมา นั่นไงครับแดด โอ้แดด ก็ออกจะแหลกๆมันก็ขอแพ้ไปรับสายซิ่งครับ สายบันเทิงครับ ยกล้อ ไว้แว้นไปครับ ยกล้ออ่า แล้วก็ผมจะไปสะพาน นะครับ ขอดูแผนที่ก่อนนะ นะครับไม่ไปสะพานก็ได้ เราจะไปที่ ที่ตรงนี้ครับ ไอ้เจ้าเมืองนี้ครับ เมืองนี้ครับ ตำรวจ ยิง เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าไงมาแข่งกับพี่ไหม ยิง ตรงนี้ครับ ว่าไงจะแข่งกับพี่แล้วน้อง ต้องยิงอ๋อ ไอ้เจ้าตำรวจ ไปแล้วครับสายแว่น ยกล้อ โอ้ ต่ำเลย โอ้ย เต็มเลยครับ แล้วผมดูก่อนนะไปถูกทางไหมว่าผมไปผิดทางครับ นี่ครับ สะพานใหญ่มาถึงสะพานใหญ่แล้ว เออสะพานใหญ่ แว้น มีเท่าไหร่ใส่ไม่หมด แซงแซง อืม ไปแล้วครับ ยกล้อยาว อ๋อ ตำรวจ เกือบไปแล้วไหมนะเกือบโดนจับครับ ก็ ถึงตรงอันนี้นะ เดี๋ยวผมขอหนึ่ง เอ๊ะ ถึง เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนสีรถได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนได้ครับ แต่มันก็เป็นเหมือนเดิมนะเปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้ save ก่อนนะ เดี๋ยวผม save ก่อน ไม่ต้อง save ก็ได้ save แล้ว มันขึ้นได้ไหมขึ้นได้โอ้อันนี้แต่งรถครับ นะครับเข้าไปจุดสีแดงก่อนนะ แต่งรถ แต่งรถคันนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนนะครับ ไปเสกรถครับ จอดไว้นี่แหละ ยากเย็น นะครับเดี๋ยวผมเสกรถก่อนนะ เอาเป็นรถ รถอะไรที่แรงๆ เดี๋ยวครับเอาก่อน รถแรงๆนี่ครับเอารถคันนี้ก็ได้ครับ แรงครับ รถคันนี้ ผมชอบรถคันนี้ครับมันแรงมากครับ นี่ครับดูดูแต่เสียงก็ ก็รู้ครับ อ่าแต่งได้ไหม นี่ก็แต่งไม่ได้ครับ เนี่ย ทำไมมันถึงแต่งไม่ได้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมลองเอาเอ่อ คันอื่นดูครับ จะเอาเป็นคันไหนก็ได้ คันนี้ก็ได้ครับ ผมจะแต่งหนู ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เข้าไปก่อนอุ้ย จบแต่อันนี้ก็โอ้อันนี้แต่งได้ครับ นี่ครับแต่งได้ อันนี้ เอาเป็นสีอะไรครับ สีรถผมจะเอาเป็นสีเอ่อ สีอะไรมันจะสวย เอาสีแดงก็ได้ นี่ เทอร์โบครับ ในตัด เอาสุดท้ายแล้วครับล้อรถก็จะเอาเป็นเอ่อ อันไหนนะครับสวย เอาเป็น จะเป็น อันนี้อะไร ต่อไปอันนี้อะไร ซื้อไปแล้ว ต่ำสูงต่ำโอเคครับ แต่งเสร็จแล้ว อุ้ยงานเฟี้ยวฟ้า โอ้แรงแรงแรง โคตรแรงครับดูสิครับ นี่ครับโคตรแรง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับฝนตก ฝนตกครับเดี๋ยวผม ใส่ในตัดครับโอ้แรงแรง โอ้ยแรงแรงแรง เดี๋ยวดูครับโคตรแรงนะครับแต่ง ในตัด ครับล็อกรถ โอ้ ฝนตกแรงจังโอ้ต่ำ โอ้ ตอนนี้ฝนตกหนักครับ เราจะไปอะไรกันดีครับ ดูหนึ่งคนแล้วครับชอบคลิปนี้ครับกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครับ โอ้ยดิบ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  โอ้ดิบ เดี๋ยวผมดิบไปเอ๊ะ ขึ้นไปข้างบนนะ รถแรงรถแรง รถแรงมาแล้วหลบไป ใส่ในตาเลยครับโอ้ ไปแล้วโอ้เร็วเร็วเร็วไอ้ ตามตำรวจ อือ ไปแล้วครับหนีตำรวจ ไปแล้วไปโอ้จะเบียดทำไมเนี่ย ไปแล้วครับ ดิบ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  ดิบดิบ โอ้ตามต้นไม้เลย แรงยังแรงครับ นี่ไป ตามไม่หมด เจอรถแท็กซี่ อ่าโอ้โคตรแรง ไปแล้วครับ โอ้ตกน้ำตกน้ำ โอ้ พอดีครับตกน้ำ ยิงไปแล้วครับ ยิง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  เดี๋ยวผมจะ สีรถครับเอาเป็นรถอะไรดีครับ เอารถอะไรดีเอารถอะไรดีครับ เอาเป็นเออโซนิกก็ได้ครับโซนิก เดี๋ยวครับผมปรับเวลาก่อนครับ เป็นเช้าเช้า โอ้ นี่ครับ เสียงก็ธรรมดาโอ้ยกล้อยกล้อ โอ้ ครับ ตำตำ ตำไม่หมด ยกล้อข้างถนน เอ้ย โอ้สองดาวแล้วติดคดี เลี้ยวเลี้ยวอย่างแน่นิ่ง โอ้เสียหลักเสียหลักเอ้ยเสียหลักครับ เจ้าตำรวจ ขับผิดเลนเลย โอ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจครับ นี่เลยครับไปเลย มาถึงตรงนี้เราต้องไปเอ่อชมวิวสาวโอ้ยนั่นสาวครับ โอ้ยมีสาวสาวสองคนครับ จากนั้นต้องฆ่าเลยครับ สูงครับยิง เจ็ดไปหนึ่งเจ็ดไปสองครับผม ต่อไปขี่ยิงครับขี่ยิง ผมจะยิง ขี่ยิงครับ เสร็จ เอาให้หมด ไอ้ผมไม่ชอบต้องเป็นแบบนี้ครับถึงจะมัน อะไรเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ